อืม
มากินข้าวนำกันนะจ้าที่รัก
โอ้
เอาที่รักใส่บัตร
ย
จาก
<laughs>
หาเอิญมั่วไปดูทีเด้อบ่มีก็ได้
โอ้ ย
ที่รักบักลาบักลา
เนอะ
มา
เลิศ
กับบักลาเนาะ
นี่ <laughs> เลิศเด้อไอต่อแล้วท่านสมัยเด้อความสุขของลูกพี่น้องค่ะ อิ่มเอมนะคะ บ้านสวนกินข้าวพร้อมนะพร้อมตามเมื่อนี้หนึ่งไก่ปลาเผาพี่น้องค่ะ
วันนี้มาอยู่บ้านแล้วนะคะ
แม่ต้อมสายหัวแม่ครัวอารมณ์ดี
เบอร์ อารมณ์ดีค่ะมือนี้
กำลังกำลังสิอันตำเครื่องหนึ่งไก่ลูกสาวกินเพิ่นว่าเพิ่นอยากหนึ่งไก่
ว่าอยากหนึ่งไก่พี่น้อง คุณพ่อน่ะ
จัดให้
จะขึ้นหอดบ่ขึ้นหอดลูกหาโต
มี
ย่านลูกว่าอิ่ม
เออกูคว้าสนุกคว้า
เลิศ
คว้าใส่ตู้
ทางขวด
ลงไปพวกก็เลย
เย็นไว้
เนาะ
บอกว่าบ่เป็นอย่างเดี๋ยวมืออื่นเอาไว้แกงใส่หน่อไม้ส้มน้ำ
เออเลิศ
อยากกินแกงใส่หน่อไม้ส้มนะนะเพราะว่ากินของหมักดองได้แล้วไง
คว้าใส่ตู้เย็น
อืม
ก็เลยอยากกินแกงใส่หน่อไม้ส้ม
เลิศ
อดมาดนแล้วเด้อติ
เพื่อนก็เลยว่าเอาเครื่องในเอานั่นมันไว้ว่าสั่นเพิ่นว่า
อดมาดนแล้วว่าคันได้กินดนแล้ว
อืม
หลายเฮ็ดเป็นอยู่บ่เนาะ
ตำเครื่องหนึ่งไก่ใส่เครื่องหลายๆจังแซ่บ
หยุดสามวันอยู่กับแม่จุกๆสามวันนะคะ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ เออเก่ง
เป็นจัดหนักจัดเต็ม
อบอุ่น
หาเฮ็ดหาเฮ็ดเฮ็
ให้ลูก
แม่ก็อุ่นใจอบอุ่นลูกมาเต่ามาอยู่มาห่มมาโฮมกันกะ
ดได้เอาเมีย เมียยังมันยาย
ใครสิมาเป็นลูกเขยอะคิดยากอยู่เด้อ
อบอุ่น
อันไปนอนพุ่นกับบ่ได้ให้ผัวไปนำเด้ไปแต่เพิ่นเด้ผัวนอนเฝ้าลูกสาวอยู่นี่
<laughs> เฝ้าประตูบ้าน
เริ่มเกลือพอใบเสีย
เจ้าเฮ็ดหยังยาย
สิตามเครื่องหนึ่งไก่แล้ว
ฮัลล่ะ
อัน อันลูกมาเนียนบ่บ่ได้อันอันนอนนี่
เนี่ย นอนอยู่บ้านพักน่ะนอนนอนเฝ้าใหญ่น่ะ
เวลาเฮาปลุกเขาไปนอนนี่บ่ค่อยอยากตื่นง่ายเด้
อืม
บ่ค่อยลุกแต่ว่าทำเสียงก็แก๊กๆนี่ลุกป้องงองมาส่องเบิ่งอันเฮามาตลอดเด้อเด้อเขาหยองเข้าเฮือนปานใดยังลุกป้องงองมาเบิ่งอยู่
อ่า ได้ยินเสียงตีนยางดีขึ้นอย่าง
เออแต่เวลาปลุกเราเข้าไปนอนนี่เราบ่ค่อยตื่นง่ายเด้ค่อยก็งึดอยู่
เออ
แต่เวลาเฮามาเด็กๆหรือเฮาสิไปไสเนี่ยเปิดประตูออกมานี่แล้วลุกป้องงองมาส่องโลด
ค่อยอย่างอื่น
เอาอัน กะรถมากกับฟังเสียงอยู่นอนนอนฟัง รถมาจอด
นอนอยู่บ้านพักลำบุกาก็ได้ล็อกไว้ได้แม่ย่านใหญ่ผู้บ่าวลักเขามาหา
โอ้ยตำเครื่องนะจ๊ะ
หยิบผักติ๋วมาแน่มิ่งมิ่งผักติ๋วโอ้ผักอันห่วง
นั่นไป
ฟังผุนคั่วไก่พี่น้อง
ไทย อันห่วงไทย
หาโตวันนี้เขาสิกินเบิดเบิ่ง
เอาหยังก่อน
ผักหัวอันผักเทียม
ติล่ะ
วันนี้นะคะพี่พงศ์ กำลังคั่วไก่ครับผม
หลายอยู่บ่แม่
นี่ไก่หาตัวกับน้องโนะนะคะ คั่วไก่ลบขนไก่วันนี้จุกๆทำกับข้าว บอแล้วก็จะเบิ้งไส้นะลูกเต้าแต่ละคน มาครบเบิร์ดมื่อนี้ ก็จะมีผู้หน่อยผู้ใหญ่นะ เท่ากับไปนับไปเลยยังละตัวละตัวแล้วก็ละสิตำเครื่อง
บ่ค่ะ มันหลายโพด
เนี่ยหลายคน
แนวกินหลายหมายถึงว่าแนวกินมีอยู่ซื้อมาอีกป่าอีกเด้นี่
<laughs> แล้วไรเบิงโลดแล้วไรลูกสาวลูกชายแล้วหลาย
ตรงนี้ผู้ใหญ่ เอ
<laughs>
อ
ตรงนี้ก็ไปละสองตัวมานับเพื่อถึงแล้ว
เพิ่นสิว่าเมียเพิ่นผู้น้อยผู้เบา
อืม
เออ
เออ ตำเครื่อง
ยายหญิงถามถามพงว่าฮักเมียอยู่บ่พงว่าติ
เออ
เจ้าถามนี่มันนี่ตอบบ่ว่า เออ
กำลังครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ได้ดูนะคะครอบครัวอบอุ่นมื้อนี้กินกับข้าวอยู่บ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะ
ซัวหนึ่ง ไก่หาตัว
<laughs> เหตุคักแท้
จังอิ่ม จังอิ่มกัน
ลูกเต่ามาร่วมกันนอกความสุขของคุณยายคือการทำกับข้าวนะคะ
จังอร่อย อืม กินหลายคนก็อร่อย
เมนูนึ่งไก่
อืม นึ่งไก่ตำเครื่องใส่เครื่อง
ครัวอารมณ์ดีเปิดกุเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะวันนี้
จ้า มาถึงบ้านแล้วทำกับข้าวให้ลูกกินจ้า
แซ่บๆนัวๆแหละฝีมือแม่ก็คืออร่อยแซ่บมาก
แซ่บคือบ่แซ่บก็ซิมเบิ่ง ลองซิมดู จะแซ่บบ่
นี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไก่
โอ้ยสะอ่อนพี่น้องหนึ่งไก่
ขามัน
หมักเครื่องเทศ หนึ่งไก่พี่น้อง
เต็มซึ่งหมอกกอก ปานนี้นั้นยังอิ่ม วันนี้เสนอเมนูนึ่งไก่จ้า ดูสิดูสิ นึ่งไก่พี่น้องเอ้ย ใส่ตำเครื่องใส่มันจังหอม
เครื่องแน่นๆฝีมือแม่ต้อม
จ้า
เลิศเลิศเลิศพี่น้องปิดฟ้าไว้แม่
เป็นส่วนปิดฝาบาน
อุ้ย
ปิดฝาเดี๋ยวมันสุกจังมาเปิดพี่น้อง
แล้วสุกแล้ว
อู้ยพี่น้องนึ่งไก่สุกแล้วจ้า
ในบ้าน
อุ้ยจักโตพ่อมือนี่
ที่ห้าตัว
อุ้ยลูก ลูกมาก
ไก่หลายเนาะ
ไก่ไหล อุ้ย
ตัวอยากมาเด้อ
มาพี่น้องหนึ่งไก่หนึ่งไก่
นี่ราคามัน
อืม นึ่งไก่นึ่งไก่นะจ๊ะ
เอาไปเดี๋ยวตักไปอีกก่อน
โอเค นึ่งไก่มาแล้วจ้านึ่งไก่บ้านนะจ๊ะ อุ้ยเมื่อนี้ลูกสาวอยู่ อยู่ครบสู้ขู่สู้คน
หน่อยกับมันนั่นด่ากัน
ลุกแล้วบ่
สุกแล้วมามีปะโกะ
สิ่งที่อยากกิน
เปียบ่ล่ะ
ได้ยินว่าลูกอยากไปจับไก่มาหาโตมาเฮ็ดให้ลูกกิน
อุ้ยจะกินค่ะ
อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไอ้เราโทรศัพท์ไปอยู่บ่
บ่
หนึ่งไก่พี่น้องหนึ่งไก่
นี่ก็อีหนูเกีย
ไปอื่นเราที่หลัง
เฮ็ดหยังคือบ่มา
นึ่งไก่บ้าน แต่ก่อนน่ะมากินนั่น มากินย่างเด้แต่เดี๋ยวนี้อั่นยำบ่ค่อยได้
เดี๋ยวบ่ดีเท่าแล้วบ่
เจ๊เจ้า
อ้าว
เอ้า
คันชิว่าเท่าเจ้าของเท่าก็เขาอยู่ได้นี่
บ่บ่แค่สองปีเอง
นี่ แต่สั่ง
เอ้า
เจ๊หญิงเจ๊หญิง
เชื่อบ่ล่ะ
เพราะว่าอันนี้เกิดวันหมูเด้
โอ้คือเป็นตาหอยนักแดเออเออ
เออ
เกิดก่อนหมูได้อย่าบอกเรื่องเขา
หอมห้วยห้วยเลย โอ้ยคือยิ้มเนาะคือสิกินได้เนาะบัด
อร่อยครับ
กินข้าว
ว้าวมีอะไรกินบ้างคะวันนี้
หนึ่งไก่ป่าเผา
นึ่งไก่
แกงปลา แกงปลา
หลายโพดจนกินบ่เบิด
ปลาเผา
ผักยั่ว
พักห่ออะไรค่ะ ไม่อยู่ไหม
ๆอืมผักกาดแก้ว
น้ำจิ้มปลาเขา เอาพี่เอาพี่ยุ้ย
แต่มึงออกไปนา
เอาไปคุณ
มาจ้ากินข้าวน้ำกันพี่น้องโอ้ย
เอ๊ะเขากินข้าวไปรอบหนึ่งแล้วเด้เนาะ
เป็นไงบ้างคุณยายต้อมวันนี้ลูกกลับมาหมดเลยวันเนี้ย
ขาขาพับมัน
<laughs>
อบอุ่นพี่น้องอบอุ่นกินข้าวแซ่บเป็นหายมานี่มาเด้อ
โอ้
มาเด้อมาเด้อ
ย
เอาน่าจะดู
นึ่งไก่นึ่งปลาเออปลาเผา
คนกูจะโอน
กินปลาดอกสันกิน
โอ้ไปเอิ้น
โอ้คือเย็นเลยเนาะลืมเอาไปย่างไหม
ก็โอนว่ามันเนี่ยมันมาไงเนี่ย
โทรศัพท์อยู่นี่น้องกี่
พ่องบอลพ่องไปเอิญเหรอ
ผมไปอื่นแล้ว
น้องกี่อยู่นี่ อืมมันหน่อยได้หรอมันต้องจำแก้ว
ฮะไก่วะ อืมไก่หวาน
อันนั้นไม่กินไม่ได้ป่ะ
นี่มาข้างพี่จ้ะ อยู่กับว่าเพิ่น
แม่
ปลาบ่
อ่ะน้ำจิ้มปลา
จะถ่ายรูป
กินปลามัน
เจ๊เยา
แมนอันนี้น้ำจิ้มไก่
หนึ่งสอง
น้ำจิ้มปลาน้ำจิ้มไก่
เห็นอยู่บ่
เทียน
อืม
อืมกินมาหน้าบานพ่อละเด้อ
อย่ามาหากันจ้ะ
อ๋อ
น่ากินหลายอีกอ่ะ
เอาแมว
เอาจานห้องไงว่าห้องบ่
มาพี่น้องกินข้าวนำกันบ้านสวน
ไว้ไล่นี่
ต้องมันต้องยุบไปทางนั้นอีกได้พักใส่จานมันคือบ่ถึงฟงบ่ถึง
จ้าจ้า
บ้านเฮากินต้องใส่มือกินน้ำกินแล้วพี่น้องแซ่บ
อ่ะ
ไม่ใส่ส่วนยังไงไม่จะเหียนไก่ได้
อิ่มอยู่บ่ฟง อิ่มอยู่
สักไก่สอดห้องเสียนั่น
ไปซิมหนึ่ง
สีงอ
รูปแล้วกินข้าวบักหลายหนึ่ง
ซิมหนึ่งไก่
อิ่ม
เมื่อคืนนี่กินโต๊ะกิน บ่บ่ถนัดปานใด
เว้ย
เสียงเมียบ่
มื้อนี้ก็เลยมาฉีกไก่อยู่เฮือน
เสียงเมียบ่
เออ
โอ้ยเพลงเมียนเมียนเมียน
บ่มันมันมันอยากอายเขาเจ้าเนาะ
อื
เอฟ ซี
ม
ว่างเสียงให้เมีย
เพิ่นหลายกันเดียว
เจ๊อีกน้อยพอดีเนาะ
ก็บ่กล้าเอามืออันนะ
อยู่อยู่เคยอยู่กินอยู่
ปลาตะเกียบที่
มันเปลี่ยนเลย
กินกินคือผู้ดีเนาะ
กินนะเมียน
อีกน้อยพอดีนะข้าง
ค่ะ
บ่
ตัว
มัน
ถนัด
จีน
อืม ตั้งใจไปนั่งทางบนไปเลยตัวแล้วก็มานั่งน้ำเมียบ่
บ่ถนัดคือเอามือ ข้างไว้อยู่
อืมข้างมันเรา
อ่ะยะ
กิน
พอดี
นี่ลุย
ข้าวซุ่มแซว
ไม่เราแก่ไหม
กับครอบครัวพี่น้องคะ
ยายาใส่คลิปอยู่
แซ่บ
เป็นแต่กับ